นี่เพิ่นอยากขึ้นสูงแน่แล้วนี่พี่น้องนี่นะ นี่ จักหน่อยเพิ่นก็หน่อบักใหญ่มาหักโปะโปะคือเขาเจ้าอั่น <laughs> ไปหักแล้วพี่น้อง แต่ส่ำนี้มันบ่ได้ส้ม คักนะ ข้อยก็เลยมาเก็บ ไปอีกข้อยเอาไปแช่ไว้แล้วเนาะงวดก่อนหั่นมันก็ ยุบลงก็ได้น้อยๆหนึ่งพี่น้องนี่ มักไผมักมันคือว่าหั่นล่ะผู้เพิ่นมักยาวเพิ่นก็ไปถ่าเอาบักยาวๆบ่อึดดอกพี่น้องหน่อไม้ฝรั่ง <coughs> ผักบุ้งฝรั่งน่ะ หน้าร้อนแล้วพี่น้องหน้าผักหน้า หญ้าขึ้นแล้ว บ่อึดบ่อยาก อันนี้คนเลยว่าเออ เลิกจากเวียกจากงานตะเวนเขาก็เลยไป กิมหน่อไม้ฝรั่งอีกก่อนนะดอกได้มาตืมกันนะ ลวกคือจั่งข้อยเฮ็ดลงคลิปก่อนน่ะพี่น้องโอ้ยแซ่บคัก เสียงเขาเจ้าเฮ็ดอีหยัง จิ้มยากเด้อพี่น้องเพิ่นอยู่โขกหินนะจ๊ะนี่ แต่ก็หน่อมุกมุก หน่อมุกดี ผัดแซ่บแซ่บพี่น้องจ๋า เฮาลวกแล้วบัดนี้เฮาก็เอาไปแช่น้ำไว้จักหน่อยนะ เอามาผัดแล้วแต่เฮาสิมักผัดพริก ใส่กุ้งใส่ อันน้ำมันหอยแซ่บ ลวกจักหน่อยบ่ต้องลวกให้เพิ่นเปื่อย บ่โดนดอกอันแดดๆนี่ร้อนๆนี่ มันก็สิยาวซัดลวกๆขึ้นพู้นแล้วนี่ กินบ่บีบ่ไหว เอาบ่ได้ดอกอัน เห็นบ่ หน่อใหญ่ๆนี่ นี่เพิ่นกำลังขึ้นนี่พี่น้องจ้ะนี่ นี่ นี่ขึ้นจังซี่นี่เห็นบ่นี่ นี่ก็บ่เอาดอก ก็สิหาเอาแต่หน่อเพิ่นหน่อขาวๆ หน่อมุกๆเลย โอ้ย เพิ่นออกอยู่นำหลืบหินพี่น้องจ้า เว้าก็เว้าอีกเนาะ ผู้เพิ่นมักยาวเพิ่นก็ไปหักเอาหน่อยาวๆ หักโปะโปะ แต่กินก็ต่างกันดอกพี่น้อง มักไผมักมันคือว่านั่นล่ะเนาะ กินต่างกันหลาย ลองเอาไปกินเบิ่งเด้อพี่น้อง หน่อยาวๆ กับหน่อสั้นๆ จั่งซี้ นี่มันก็ยาวแล้วนี่ นี่ เพิ่นก็สิส้มไปอีกกว่าเก่านี่ เพิ่นยาวจั่งซี้ ส้มกว่าเก่า ส้มกว่าหน่อสั้นๆ ก็สิหาเก็บไปช่วงเพิ่นออกซอแซงซี้แหละพี่น้อง เอาบ่ได้ ปล่อยมันซะ ตัดบ่ขาด นี่มันกำลังสิเป็นใบเป็นต้นนี่พี่น้องนี่ บ่เอา นี่ ซ้ำนี่เอาได้อยู่ ใบมันบ่ในพื้นนี่ นี่เพิ่นเป็นใบแล้วนี่ กินต่างกันนี่พี่น้องจ้า <laughs> ข้อผักบุ้งฝรั่ง ข้อหน่อไม้ฝรั่งกินใส่กันเบิ่งเด้อจ้า <laughs> ต่างกันอยู่เด้ หน่ออ่อนกับหน่อยาว เป็นหน่อจั่งซี้ <laughs> เก็บนำโขกหิน หน่อเพิ่นมุกดี อึดบ่อยาก มีแต่หน่อไม้ฝรั่ง ไปสายห้วยพู้น ขึ้นไปพู้นแล้วพี่น้องพู้น นี่ซ้ำนี่เอาได้อยู่นี่ มันบ่ทันได้บานหลาย กิ่งลงไป โอ้ บ่ทันได้ตัด จ่อยหักก่อน หน่อแดงๆ ตุปุติปิ เบิ่งหน่อนี่ กำลังสิออกใบ แล้วเบิ่งกอนี่มันออกนี่ โอ้ ก้มหลายก็ลายตาพี่น้องจ้า ก้มตัด โอ้ มีดสิหักแล้วเนี่ย ได้เอามีดมาสำรองบ่เนาะบัดนี้เนาะ เก็บไว้บ่ได้ <laughs> เก็บยากในหิน ให้เบิ่งพร้อม <laughs> ออกหลายแล้วเด้หน่อไม้เนี่ยเนาะ เด้อ ไปเก็บหน่อไม้นำกัน FC อยู่ในประเทศ หรือว่าอยู่ต่างประเทศ ประเทศไทย <laughs> มื้อนี้ยายเมย์ก็พามาขวดหน่อไม้อีกแล้ว ขวดหน่อไม้ เอาไปไว้หั่น แช่แข็งไว้ถ้ากินหน้าหนาวพี่น้อง ขวดหน่อไม้นำกัน แม่นเบิดพุ่นนะพี่น้อง นี่มันกำลังออกใบเนาะ ใหญ่เบิดแล้วนี่ ออกใบหลายข้อยก็บ่อยากเอาดอก <laughs> ถ้าข้อยเห็นมันมุก เพิ่นมุกข้อยก็เลยตัด หน่อมุกๆ เพิ่นเป็นใบนั่นนี่ เริ่มเป็นใบแล้วเด้ นะ ถ่ายสู่เบิ่งนะ เพิ่นเริ่มเป็นใบแล้วจ้ะ เพิ่นเริ่มเป็นใบไปเบิดแล้ว อันนี้บ่เป็นใบเฮาก็เอา ว่ามันเป็นใบแก่แล้วนี่ นี่ก็ขึ้นแก่แล้ว บ่ได้แก่ปานใดดอกเนาะ ใบ เพิ่นเริ่มสิขึ้นแล้วพี่น้อง ใบเพิ่นนี่แหละ แตกอยู่หั่นแหละ นี่พี่น้องมันเป็นใบแก่แล้วนี่เห็นบ่นี่ ต้นสิแล้วก็จะเอาไปหักเอาโปะโปะดิมาสิหักให้เบิ่ง <laughs> น่ะ นี่ ใบเพิ่นกำลังสิขึ้นต้นนอสูงๆนะพี่น้องหักแล้วก็ต้องเอาเนาะ <laughs> มันขึ้นแก่แล้ว นี่ เคลียร์เอานี่ จักน้อยเพิ่นขึ้นคักๆแล้วบ่มีเด้พี่น้องนอจังสิ พุ่นเราท่วมหัวท่วมหางเฮาพุ่นแล้วบัดนี้ บ่มีเด้ หากินบ่ได้แล้วบัดนี้ มีแต่นอสูงๆแล้วบัดนี้ ไปหาเล่มเก็บนอสูงๆ <laughs> มาต้มมาลวกแช่น้ำไว้โอ้ยสมว่าซั่น สิหากินจังซี่บ่พออีกแล้วบัดบ่มีแล้วรอปีหน้าพุ่นแล้วบัดนี้ มันพ้นแล้ว หน่อแดงๆ นี่หน่อเพิ่นแก่หักให้เบิ่งอีกพี่น้องเพิ่นสูงแล้ว หักบ่ได้เนาะ นี่ ขึ้นสูงแล้ว อันรสอันสมเพิ่นก็สิเริ่มสมเนาะเริ่มสมขึ้นกว่าเก่าหลายกว่าเก่า <laughs> ต่างกับหน่ออ่อนๆเพิ่น อุ้ยบ่โดนแล้วนี่ก็ แก่แล้ว หัก แดงๆ เพิ่นหัดสั่นอยู่เนาะ ปล่อยเพิ่นไว้ หน่อนี่มันก็พ่นดินขึ้นมานี่ พ่นขี้หินขึ้นมา สีชมพู มึงดอนนี่ <laughs> เปาะแต่แปะอยู่นี่ เห็นบ่ ยื้อยากเลยอีแม่ คุ้มตัดหน่อไม้พี่น้อง <laughs> เบ่งอยู่อึดๆอยู่ <laughs> เบ่งอยู่อึดๆ <laughs> ตัวน้อยใหญ่ๆ นี่แหละ ยายแม่ สิเอาไปแช่แข็งไว้บัดนี้พี่น้อง ล้างดีๆ เซาะเซาะเซาะนี่เราออกนี่ นี่เซาะซุมนี่ลอกออกดีๆ ก็เหลือแต่ยอดเพิ่นนี่แหละนี่ นี่แหละนี่ ผัดกินก็แซ่บเด้อพี่น้อง ผัดกินลองเบิ่งเด้อจ้ะ หน่ออ่อนๆนี่นะ ลองผัดกินลองเบิ่ง ข้อยก็กินคือกันละวะ หน่อสูงๆเพิ่นหั่น ข้อยหาบ่คักเทาะจังซี่ <laughs> เอาอีกก่อน จังซี่คักกว่า ขึ้นน้ำเขิบเลิบหิน ออกยอดละ วงหน่อนี่เสียวได้บ่นี่ หาทางขึ้นดีๆก่อน อึ๊บ หน่อใหญ่เนาะ ฟ้าวเบื่อกันเด้อพี่น้อง <laughs> มาเก็บแต่หน่อไม้ฝรั่งนี่แหละจ้ะ หน่อไม้ออกก็เก็บหน่อไม้อิหยังออกก็เก็บอันนั้นเนาะพี่น้องนี่เพิ่น ให้เบิ่งนี่เพิ่นเป็นใบแล้วนี่เด้ ใบเพิ่น โอ้ย มันสิตกลงไป หาอยู่หากินไปสิล่ะพี่น้องจ้า เฝ้าเบียร์เฝ้าเมากัน หน่อไม้ออกก็เก็บหน่อไม้อิหยังออกก็เก็บอันนั้นล่ะพี่น้อง โอ้ เพิ่นออกเนาะ ตุปุติปิอยู่ กิ่งลงไป นี่ งามเนี่ยพี่น้องจ๋า มีเสียมสับจบจบเลยเนาะ จ่มสู่ฟังก่อนพี่น้อง ข่อยจ่มให้ลูกข่อย ผู้ใหญ่เนาะ โอ้ย จะเป็นใส่ยากหลาย ส่วนมาเป็นหมู่แม่มา จับกล้องให้แม่เนี่ยก็บ่มา ไปหาตะหมู่เพิ่น เห็นแต่บัดพุ้นละ บัดเขาบ่นอนหัวจังสิเห็น ดึกๆ พุ้นละ ง่วงนอนก็มาบ้านแล้วบัดนี้ ตัวยาก นะ เด้ นะ แม่นเบิดเด้นะ นะ มันออกใบแล้วนี่ เริ่มออกใบแล้ว ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้อง เว้าแต่คำเก่านี่แหละเด้อพี่น้องจ๋า เบิดปี <laughs> บ่มีคำอื่นดอกจ้า มักหลายนี่จังซี่นะ เคลียร์เอาอยู่ในๆ พุ้นเด้ อันนี้มันแก่แล้วพี่น้อง แล้วสิหักให้เบิ่งนี่ หักได้บ่ นั่น หักแล้วก็เอาแก่ก็เลย <laughs> ถ่ายสู่เบิ่งพุ้นนะ แม่นเบิดพี่น้องพุ้น พุ้นนะ ตัด มันเพิ่นสิลายตา มันตัดยาก มันอยู่โขกหินพี่น้อง เด้อพี่น้องเอิ้นอีกก่อนมาขวดหน่อไม้นำกัน แต่หน่อนางดิน <laughs> บ่ มีแต่หน่อนางดิน โอ้ย ไปเหยียบถุงอันนั้น มันออกยาวแล้วเด้ นี่หน่อนางดินแท้ๆนี่ แต่มันสิเอาได้บ่นี่ เดี๋ยวหาทางดีๆก่อน แต่หน่อนางดิน <laughs> บ้านเฮาก็เอิ้นหน่อนางดินบ่ แต่พ่นขี้ดินนี่เนาะ ก้นๆๆเอาโลดนี่ พุ้นลืมบอกสู่ฟัง มากับยาย ยายนั่งอยู่เทิงๆพุ้น พุ้น นั่งเฝ้ารถจักรยานอยู่พุ้น สูงๆพุ้น ลูกไผ่ก็มาขวดหน่อไม้แล้วบัดนี้ ลาวลงมาบ่ได้เด้ ลงมาแล้วก็กิ้งตกห้วยโลดแล้วนี่ แต่ว่าข้อยก็ยังงกๆงักๆอยู่นี่ ลงมาก็กิ้งตกโลดแล้ว ผู้เฒ่า เบิ่งหน่อนี่ พาผู้เฒ่าต่างมาสูบอากาศพี่น้อง ลาวอยู่แต่บ้านลาวก็สิเบื่อแล้ว พาลาวมา โอ้ย หน่อนี้ไม่เสียวได้นี่ เอาได้อยู่เนาะ นี่ หักได้แต่ยอดเลยนี่ เห็นบ่นี่ มันกำลังขึ้น อันเว้าเรื่องแม่ย่ายังบ่จบยายเนาะ ลาวมาเล่นนำอยู่เฮือน อากาศดีๆ ไปยายออกไปนำข่อยบ่หั่นดอก ไปไสล่ะว่าซั่นเด้ พุ้นละข้างห้วยข้างคลองพุ้นละวะ กูสิพาไปหาก้นหน่อไม้ ไปว่าซั่นเด้ ตามสูดอากาศพุ้นดอก พุ้นน่ะ ปูติปิอยู่ ลูกไผ่สวนเพิ่นก็มานำตัวบัดนี้ นั่งเฝ้ารถจักรยานอยู่เทิง หน่อหมู ให้ข่อยอันเว้าเรื่องแม่ย่าเนาะให้ข่อยไปตัดซอยบ่เพิ่นว่าโอ้ยแต่ข่อยก็งกๆงักๆอยู่หั่นดอก มาก็สิบ่กิ้งตกห้วยซะบ่หั่นดอกนั่งท่าอยู่หั่นล่ะหั่นดอกเว้าเรื่องแม่ย่าสู่ฟัง <laughs> ผู้เฒ่าว่าติผู้เฒ่าของเฮาเฒ่ามาก็สิจั่งซั้นบ่ฮึ ลืมหน้าลืมหลังแล้วแต่ข่อยส่ำนี้ก็ส่ำนี้แล้ว ลืมหน้าลืมหลังเฒ่ามา ได้กินแล้วก็ว่ายังบ่ได้กินเด้ข้าวลางเที่ยเลาก็ด สิพอแล้วล่ะพี่น้อง ได้หลายเติบแล้วล่ะ แฮ่งตัดแฮ่งหลาย เอาบัดใหม่ งามคัก นี่แหละเพิ่นว่าว่าสิพอก็บ่พอจักเที่ยว่าสิเซาก็บ่เซาจักเที่ย แฮ่งตัดแฮ่งเพลิน <laughs> ยายแฮ่งเหลียวเบิ่งสองเที่ยเหรอมันอยากเมียบุนี่ กำลังตัดเพลินอยู่ยายเอ้ย พู้นน่ะ กำลังกลนเพลินอยู่ ตัดอันซุมเป็นใบให้พี่น้องเบิ่งนำจ้ะ ตัดทุกรุ่นทุกแบบตัดให้เบิ่งนำ ซุมเป็นใบก็ตัดให้ดูด้วย ลุกขึ้นมาส่องเบิ่งแล้วเด้ว่ามันเฮาเอิ้นบุนี่ นี่ เห็นบ่ล่ะ ซุมเป็นใบก็ตัดให้เบิ่งนี่ล่ะเพิ่นกำลังแก่แล้วนี่ ตัดให้พี่น้องเบิ่ง รุ่นที่สองนี่รุ่นที่สามก็ใหญ่ๆสูงๆพุ่นแล้วหักโป๊ะโป๊ะพุ่นแล้วบัดนี้พี่น้องอันนี้ นี่รุ่นที่สอง <laughs> นอนนี่แหม แฮงจิ้มแฮงมันบัดที่นี่ พุ่นน่ะ โอ้ยพี่น้องอย่าว่ากันเด้อข้อยว่าสิเซาว่าซั่นข้อยเซาบ่ได้พุ่นน่ะ จิ้มอีกก่อน มีแต่หน่อยาย เมลี่มักทั้งนั้นเลยพี่น้อง พุ่นน่ะ อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเอ้ย เซาบ่ได้เที่ย ถ่าอยู่หั่นล่ะยายก็ยังคนสิตกนี่ว่าซั่นแล้วว่า พุ่นน่ะ แต่หน่อมุกๆ เซาบ่ได้เทื่อ เดี๋ยว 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 กำลังมัน กำลังเพลิน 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 กำลังมัน ว่าสิเซาก็บ่เซาจักเทื่อ ปึ๊บ พุ้น มีแต่หน่อใหญ่ๆ ไผสิเซาได้เนาะ งามคักงามแน่พุ้นน่ะ นั่น ว่าสิออกขึ้นไป มาพ้ออีกแล้วอีแม่เอ้ย โอ้ย มาเจอหน่อแดงๆ เอา ขวด ค่อยขวด ขวด ค่อยขวด รู้สึกว่าคลิปนี้สิยาวเด้อพี่น้อง ขวดมันๆ ขวด ค่อยขวด พุ้นนะ เอาสองหน่อนี่พออีหลีพี่น้องมื้อนี้ กำลังปีนขึ้นมา ก็สิขึ้นไป ก็สิมาพ้ออีก เอาซะมันแล้ว คาใจ พี่น้องจ๋า คาใจ ลวกหน่อไม้ฝรั่ง ผักบุ้งฝรั่งล่ะพี่น้อง ที่หามามื้อนี้ล่ะ นี่ได้มื้อนี้ก็ได้หลายเติบเด้ ลวกไว้ ลวกไว้แล้วสิไปผักแช่แข็งคือเก่าล่ะพี่น้อง แช่ไว้ถ้ากินยามบ่มีเนาะ ยามคิดอยากก็เอามาแกงมาอ่อนๆ เนาะ มันบ่ส้มปานใดคือเว้าหั่นล่ะพี่น้อง อ่อนๆ เพิ่นอยากยาวแน่ล่ะเด้ รุ่นที่สองนี่นี่ <laughs> ไปเอามื้อนี้รุ่นที่สอง มันอยากยาวแล้ว พอแล้วพี่น้อง ลวกส่ำนี่ล่ะนี่ เอาไปแช่แข็ง ลวกไว้คือเก่าหั่นล่ะพี่น้อง มันเย็นแล้วเขาก็สิแช่แข็ง แล้วทีนี้ น้ำใส่จักหน่อยก่อน เย็นแล้วก็สิแพ็คแช่แข็งแล้วบัดนี้ นี่ รุ่นที่สอง เพิ่นอยากออกจากเขียวๆ เนี่ยแหละเนาะ